ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO เลยนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ New Pajero Sport นะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ ยางลดเสียงแบบสอดและฟิล์มกรองแสงเซรามิก Cool Light ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
อ่าอันนี้ก็คือฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับ
นี่นะคะจะ
นี่ดำมืดนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านใน
มืดนอก แล้วก็มาดูข้างใน
นี่ครับ
นี่จะสว่างข้างในนะคะ
นี่ใสเคลียร์นะฮะ เห็นข้างนอกได้ชัดเจนนะครับผม อ่าแล้วก็
ค่ะและยางลดเสียงแบบสอดนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปที่ขอบยางของประตูนะคะ โดยที่เราไม่แปะไม่กาวนะคะ ไม่ทำลายขอบเดิมค่ะ
อ่า
โอเค เราไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ นี่นะคะเราสามารถสั่งเปิดปิดจากสวิตช์หน้าคนขับได้นะคะ และเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีสีส้มอย่างนี้ขึ้นมาสวยงามค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ
อ่าสีเดิมเหมือนของตัวรถนะครับ อ่า
นี่นะคะ และเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้าย และมีระบบกันหนีบด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วย นี่นะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ฝาท้ายจะลงนิ่มมากนะคะ และต่อไปเรายังสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากปุ่มรีโมทเดิม โดยที่เราไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะคะเดี๋ยวสั่ง นี่ค่ะ ฝาท้ายจะปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกลอนดูดวนค่ะ อ่า และฝาเดิมของฝาท้ายนะคะ เรายังสามารถเปิดได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องดึงหรือกระชาก เราแค่กดลงไปนะคะ นี่ค่ะ มีการเก็บงานที่เรียบร้อยนะคะ ด้วยช่างมืออาชีพค่ะ รับประกันเลยนะคะ ติดตั้งมามากกว่า หนึ่งพัน คันแน่นอนค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เตะได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ นี่ค่ะ หากใครสนใจฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิก Cool Light หรือว่าสินค้าตัวอื่นๆนะคะ สามารถดูได้ที่เพจ JSPRO หรือเพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ แต่ส่วนมากงานฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย เราจะลงผลงานที่เพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ